เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่า สิงคโปร์ มาลายู ต่างตกเป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตก พระองค์จึงทรงดำเนินพระราโชบายในด้านการต่างประเทศอย่างรอบคอบ เพื่อต่อสู้จากการล่าเมืองขึ้นของยุโรป โดยทรงใช้นโยบายโอนอ่อนผ่อนตาม ทรงยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อแลกอธิปไตยของชาติ พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งที่คนไทยต่างยกย่องสรรเสริญพระองค์มาตลอดจนถึงทุกวันนี้ คือการเลิกทาส ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด เพราะพระองค์ทรงอยากเห็นคนไทยมีสิทธิเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคน ทรงใช้วิธีการเลิกทาสแบบผ่อนปรนค่อยเป็นค่อยไป รวมระยะเวลาที่ทรงดำเนินการปลดปล่อยเลิกทาสให้เป็นอิสระนั้นใช้เวลานานถึง 30 ปี ประเทศสยามจึงได้หมดทาส